To good coffee exchange are the essential drive and highly valued sources of information that contribute to the development of coming grinder generations. By combining proven premium grinding with modern technology, Mahlkonig continues to expand its portfolio with its innovative features and new models. It is therefore with great excitement that we work with you today to introduce one of our newest models, Grind by Weight technology that sets Mahlkonig apart and sets a new standard in the specialty coffee industry. Welcome to Coffee Fest Thailand, and we hope all your coffee dreams come true.
โอเคครับผมขอเสียงปรบมือให้กับวิดีโอของทาง Mahlkonig เมื่อสักครู่นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โห ก็คือคงต้องบอกเลยครับว่าคนสายกาแฟอย่างเราๆนะฮะได้ยินชื่อแบรนด์นี้เนี่ย ก็ต้องพูดกันตามตรงเลยว่า คุ้นหูกันอย่างแน่นอนนะครับผมกับแบรนด์ Mahlkonig แบรนด์นี้นะครับผมอันนี้และอย่างการที่บอนกาแฟนำเข้ามาอย่างเป็นทางการเป็น distributor เนี่ยมีอะไรพิเศษบ้างไหมครับคุณกิตครับ
ค่ะเราก็มีโซนโชว์นะคะก็เป็นโซนเฉพาะนะคะ
ครับ
ไปเทียบกับร่วมกับแบรนด์ La Marzocco นะคะ ไปเล่นกันได้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษ
จับคู่กันเลยเข้าคู่กันอย่างแน่นอนนะฮะสองแบรนด์นี้นะครับผมเอาละครับเราได้ฟังในมุมมองของผู้บริหารแล้วก็ นักการตลาดกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฟังมุมมองของผู้ใช้จริงกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นมุมมองจากผู้ใช้จริงที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน2มุมมองเลยนั่นเองนะครับผมเป็นบุคคลที่ต่างสาขากันเลยนะฮะเป็นทั้งผู้ประกอบการร้านกาแฟแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดื่มกาแฟนั่นเองนะครับผมแล้วต่อไปนะฮะขอเรียนเชิญนะครับผมคุณหมอเจี๊ยบลลนานะครับผมแพทย์และนักแสดงครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับผมคุณณโรดมอ้อนศรีนะครับผมผู้ชนะเลิศการแข่งขัน Thailand Creative Barista Challenge Episode 2นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นร้านกาแฟนะฮะ Self Coffee เชียงใหม่ด้วยนะฮะน้องปริ้นนั่นเองนะครับผมสวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งนึงครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
โอเคเดี๋ยวถามทั้งคู่ก่อนเลยดีกว่านะครับผมถามทางพินก่อนแล้วกันเนาะทางปริ้นเนาะกาแฟร้านกาแฟที่เชียงใหม่ตอนนี้สถานการณ์ต่างๆเป็นอย่างไรบ้างครับผม
ในความคิดของผมนะครับเท่าที่เห็นตอนนี้สถานการณ์ก็ดีขึ้นครับ
ฮะ ฮะ
ใช่ก็ ผู้คน เที่ยวแบบต่างประเทศไม่ได้เขาก็ให้ความสนใจแบบเข้า
เออ
แบบที่จะเที่ยวภายในประเทศมากขึ้น
ครับผม
ฉะนั้นเวลาเราแบบไปตามจังหวัดต่างๆครับ คือขาดไม่ได้เลยเราก็ต้องแบบไปดื่มกาแฟเนาะ
เออ
ครับ ผมว่าในมุมมองของผมอะ หลายๆร้านอะเริ่มกลับมาคึกคักแล้วครับ
ใช่ถ้าไปจังหวัดไหนต้องเช็คอินคาเฟ่จังหวัดนั้นซะหน่อยนะ
ใช่แล้วยิ่งเชียงใหม่แบบเป็นเมืองคาเฟ่อะแบบเมืองกาแฟเนาะแบบเวลามาเชียงใหม่ก็ต้องมา
ฮะ
popping คาเฟ่กัน
ใช่
ใช่แบบหลายๆร้านก็มีการ challenge แล้วก็มีการ put up ตัวเองขึ้นมาทำให้ลูกค้าแบบสนใจที่จะเข้ามาใช้บริการ
ครับ สารภาพตามตรงเลยเราไปเชียงใหม่ไม่เคยเช่ารถเลยฮะเดินเอาแป๊บเดียวถึงแป๊บเดียวถึง <laughs> ได้ทุกร้านครบทุกร้านนะฮะ โอเคครับผมแล้วทางหมอเจี๊ยบล่ะครับแน่นอนว่าน่าจะเป็นผู้ที่ชื่นชอบกาแฟ
ค่ะก็ชื่นชอบกาแฟแล้วอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยจะเชื่อว่าหลายๆคนคงค้นพบพรสวรรค์หรือความชอบใหม่ๆซึ่งเจ๊ก็เป็นหนึ่งในนั้น
อ่า นั่นนะสิฮะ <laughs> ฮะ ครับผม
ซึ่งเริ่มต้นมาจากพอช่วงโควิดเนี่ยงานในวงการจะไม่มีเลยก็จะมีเวลาว่างมากขึ้นถึงแม้จะทำงานที่โรงพยาบาลหนักขึ้น
ครับ
ก็ตามนะก็ทางบอนกาแฟเนี่ยก็ได้ไปน่ารักมากช่วงโควิดเอากาแฟไปเลี้ยง
อ่า
คุณหมอกับพี่พยาบาลที่โรงพยาบาลด้วยก็เป็นกำลังใจกินแล้วตาตื่นอยู่เวรได้ทั้งวันค่ะช่วงนั้นดีมากก็ต้องขอบคุณบอนกาแฟนะคะแล้วที่สำคัญช่วงนั้นจะก็เกิดเหมือนกับความสนใจใหม่เริ่มทำ
ครับ ครับ อืม
cold brew
ครับ
ซึ่งตอนแรกก็ต้องหา research เยอะมากอย่างที่เขาบอกว่าถ้าเกิดคิดจะทำอะไรเกี่ยวกับกาแฟให้
อืม
search บอนกาแฟเจ๊ก็
ครับ
search เข้าไปเจออุปกรณ์ทำหมดครบถ้วนเมล็ดพันธุ์เรียบร้อยก็ได้เป็นตอนแรกเกือบจะเปิดแล้วนะคะเกือบจะขายออนไลน์แล้ว
อืม อ่าฮะ
แต่โควิดดันหายก่อนก็เลยกลับมาทำงานในวงการนะถ้ามีเวลาเดี๋ยวจะกลับไปขาย
<laughs> อ๋อฮะ
cold brew ต่อเพราะว่าได้อุปกรณ์มาครบถ้วนเลยค่ะ
โอ้โห ครับผมต้องบอกว่าเข้าแล้วออกยากนะวงการนี้
คือตอนแรกกะว่ามาเป็นงานอดิเรกแต่ตอนนี้หลวมตัวค่ะลามาซอกโก้จะจ้องอยู่ค่ะ
<laughs> ครับ อ่า
นี่ไปเรียนทำกาแฟมาเลย
เล็งตัวไหนเป็นพิเศษไหมฮะมีเล็งตัวไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
อะไร ลีเนียมินิค่ะเล็งไว้แล้วแต่เมื่อกี้เห็นเครื่องบด
อ่านี่ ถือว่าเฉียบขาดฮะ <laughs> ครับ
อันนั้นก็อยากโดนกระเป๋าเงินนี่สั่นแล้วนะสั่นเลยเมื่อกี้ดู
<laughs>
teaser ปุ๊บสั่นเลยค่ะตอนนี้
เออ
มากเลย
อะอย่างตอนเนี้ยอ่ะชัดเจนเลยพอมีช่วงโควิดขึ้นมาอย่างที่คุณหมอเจี๊ยบบอกเนาะเราอาจจะได้ค้นพบในเรื่องของพรสวรรค์ใหม่ๆ
มืด เย็น ขยับมันไม่ชัด
จริงค่ะ
ในการชงกาแฟยิ่งการชงกาแฟอยู่ที่บ้านช่วงนี้ได้รับความนิยมมาก พี่น้ำหวานมองเห็น
ตาด้วย
ยังไงบ้างกับ
โอเคครับ
วงการ home brewer ตรงนี้
ตาโอเคนะ
ช่วงที่เกิดโควิดนะคะช่วงที่ทุกคนต้องอยู่บ้านเนาะหวานเชื่อว่าทุกคนค้นพบพรสวรรค์ตัวเองหมด
ครับ อืม ครับ
หวานเชื่อว่าทุกคนส่วนใหญ่ต้องซื้อหม้อทอดไร้น้ำมัน
อ่า
ต้องมีเนาะต้องมีแล้ว
โอเค
จริงค่ะนั้น
ก็ใช่แล้วทีนี้ตอนนั้นน่ะบอนกาแฟก็จัดเทรนด์นี้เนาะ
ครับ
เราออกแคมเปญที่ชื่อว่า Home Cafe with Boncafe
อืม
เราเสนอทางเลือกของเครื่องทำกาแฟอื่นๆ
ครับ
นะคะให้กับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแคปซูลเนาะของเรามีคาปิสต้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกาแฟที่เป็นมือหมุนของคาฟาโน่เราก็มีหรืออย่างที่หมอเจี๊ยบบอก
อืม ครับ
cold brew อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราก็พยายามจัดเซตแล้วปรากฏว่าในเทรนด์เนี้ยก็คือได้รับการตอบรับจากลูกค้าที่ดีมากเพราะทุกคนค้นพบพรสวรรค์สามารถเป็นบาริสต้า at home ได้ค่ะ
ครับผมโอ้โหนี่แหละฮะใครๆก็ชงได้จริงๆนะฮะกาแฟไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดเนาะใกล้ตัวเรามากๆเลยอ่ะถามปริ้นหน่อยดีกว่าในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการเปิดร้าน ในสไตล์ home cafe ด้วยตอนนี้มีผลอะไรเกี่ยวกับธุรกิจไหมช่วงโควิดที่ผ่านมาซึมเศร้าซบเซายังไงบ้างไหมฮะ
ไม่นะครับ
ไม่เลยเหรอฮะ
สำหรับผมแบบไม่ครับมันคนละ
อ่า
way กันอยู่แล้วอะครับ
ครับ
ใช่แบบมันทำให้แบบเรา ได้เพื่อนใหม่อะ
อืม
ดีใจด้วยซ้ำที่แบบมีคนสนใจในกาแฟมากขึ้นอ่ะแล้วทำให้เราได้เพื่อนที่เพิ่มมากขึ้นด้วย
ครับ
แต่มันจะมีผลก็ต่อเมื่อแบบเวลาลูกค้าเขาแบบ เข้ามาใช้ในบริการร้านเราแล้วอ่ะ เขาจะสนใจ storytelling ของร้านแล้วก็
อืม
ทำให้แบบ มันมีความสนุกมากกว่าครับมันไม่ใช่แค่แบบ home cafe หรือว่าคาเฟ่อย่างเงี้ยครับ
อือหือ
แล้วแบบ ยังไงอ่ะก็ คือเหมือนไม่ได้แค่ซื้อมาขายไปอ่ะทำให้เราแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันมากกว่าครับโดยรวมแบบ
อ่า
ไม่ได้มีผลอะไรมาก
อ่าฮะอ่าฮะคือผมมองว่าเราจะได้คน local มากขึ้นถูกไหม
ใช่ ถูกถูกครับ
อ่าก็เลยเป็นเพื่อนกันง่ายขึ้นคุยภาษาเดียวกัน
ใช่ ถูกต้องครับ
<laughs> อ่าฮะโอเคอย่างวันนี้เห็นปิ้นบอกว่ามีเมนูพิเศษด้วยสำหรับงาน Thailand Coffee Fest ในวันนี้
ใช่แล้วครับ
อ่ามีอะไรมาให้เราโชว์ฮะ
เป็นเมนูที่คิดพิเศษเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับเดี๋ยวทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ยจะได้ชิมกันหมดเลย
ครับ ฮะ โอเคครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราส่งคุณปิ้นไปเตรียมตัวก่อนแล้วกันเนาะอ่ะใช้เวลาเตรียมตัวสักครู่นะครับโอเคครับผม
ครับผม
อ่ะกันในระหว่างที่คุณปิ้นเตรียมตัวอยู่นะฮะซึ่งเขาจะมาแบบเหมือนสาธิตการจำลองการแข่ง Creative Barista เลย มีการ present มีอะไรอย่างเต็มที่นะครับผมอ่ะเรามาคุยกันกับหมอเจี๊ยบกันหน่อยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ครับผมอ่ะเป็นลูกค้า
อยากคุยเยอะๆเลยค่ะตอนนี้
<laughs> เป็นลูกค้าบอนกาแฟอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าค้นพบใหม่
อ่า
แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เป็นลูกค้าอยู่แล้วค่ะแล้วก็พอค้นพบว่าสิ่งที่เราอยากทำความหลงใหล
ครับ อืม
จากตอนแรกคิดว่าเออก็กาแฟแต่พอเราเข้ามาแล้วมันออกยากจริง
ครับ อ่า
เราจะไปโรงเรียนเป็นบาริสต้าเลยนะนี่กะว่าอีกหน่อยจะไปแข่งกับพี่ปิ้นแล้วนะคะอีกนิดเดียวเนี่ยเทจะเทลายได้ด้วยนะเทลาเต้อาร์ตได้
อ่า อ่า
ซึ่งอุปกรณ์อะไรเงี้ยเราก็หาได้จากที่นี่คือครบวงจร
อ่าฮะ
ไม่งั้นเราต้องไปนั่ง
ครับ
search ว่าอยากได้นู่นอยากได้นี้จากที่ไหน แต่พอเราหาที่บอนกาแฟอย่างเงี้ยก็คือได้เครื่องที่คุณภาพดีเชื่อถือได้
อืม อืม
แล้วก็ไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่เขาบอกว่าเจอเพื่อนใหม่
อ่าฮะ
ช่วงนั้นจะก็ไปเจอเพื่อนที่เป็นคอกาแฟเยอะมาก แล้วเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเปิดร้าน
ครับ อืม
อยากจะเปิดร้านกันเยอะมากช่วงที่ผ่านมาพอเปิดโควิดปุ๊บเขาก็เปิดร้านด้วยความที่ร้อนวิชา
อ่า
เราไปเรียนการทำกาแฟมาแล้ว เราก็อาสาไปเป็นบาริสต้าให้ที่ร้านเขา
อ่า อ๋อ
แล้วทีเนี้ยเขาก็จะมีเมล็ดพันธุ์นู่นนี่นั่นมาลองใช้ใช่ไหมคะ
เออ
ซึ่งอย่างที่บอกงานนี้ จะชอบนี่เลยค่ะ blend คีมาสีส้ม
ครีมาสีส้มอ่ะ
เนี่ยต้องไปแนะนำให้เพื่อนเพราะว่าที่ปัญหาของคนที่สำหรับจะเปิดร้านใหม่ๆเนี่ยปัญหาก็คือหาเมล็ดที่จะเอาไปใช้ว่าแบบไหนที่จะเหมาะจะลงตัวคิดไม่ออก
ครับ
บางทีกว่าจะตั้งช็อตกันได้นี่เกือบตายสมมติร้านเปิด8
อืม อ่าใช่ครับ
โมงต้องมาตั้งช็อตตั้งแต่ตี 3
ฮะ ถุง
ไม่ไหวค่ะเพราะว่า
ถุงหนึ่ง250 กรัมครับหมดไปแล้ว200การ test shot เนี่ย
ใช่แบบหมดไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้คั่วมาระดับนี้เอาเปลี่ยนอีกแล้วเปลี่ยนเครื่องบดเปลี่ยนช็อตเปลี่ยนอะไรจะไปช่วยเพื่อนตั้งอ่ะจนลูกค้าเข้ามา
<laughs> อ่า ครับ
ยังตั้งกันไม่เสร็จเลยอ่ะ ง
<laughs>
งงไปเลยแต่ว่าพอตัวเนี้ยเจอตัวนี้แล้วมันใช่คือมันตั้งง่ายแล้วก็รสชาติที่บางทีเราต้องนึกอีกนะว่าพอเราจะเปิดร้านกาแฟเนี่ยกลุ่มไหน
อ่า ครับ อืม
ที่ลูกค้าเราจะกินกลุ่มไหนเอ๊ะกลุ่มนี้เขาชอบ
ครับ
specialty กลุ่มนี้เขาชอบแบบเหมือนกับคุณลุงที่โรงพยาบาลอย่างเงี้ย specialty ไม่ได้เลยนะต้องกินแล้วแบบ
อ่า โอเค
ตาแข็งหรือแบบต้อง
ให้ความรู้สึกเข้มข้นหน่อยเออ
เข้มข้นอะไรอย่างเงี้ย specialty เขาจะไม่เข้าใจเขาจะแบบว่าไม่เอาอุ๊ยกาแฟอะไรกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าฮะ
ซึ่งตัวเนี้ยตอบโจทย์ทุกกลุ่ม
อ๋อ
ซึ่งอันเนี้ยจะเอาไปแนะนำเพื่อนแล้วแบบดีค่ะคือกินใครก็ถูกใจหมดอ่ะกินได้แบบกินได้อร่อยแบบมีกลิ่นหอมรสชาติเข้มข้นกลมกล่อมคือเด็ดมาก
อ่าฮะ ครับ อืม ซึ่งแต่ละลายที่ออกมาก็จะมี character ที่แตกต่างชาติออกไปอย่างชัดเจนนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่อันนี้คือเสน่ห์ของกาแฟที่ทำให้เจ๊หลงไหลว่าแต่ละเมล็ดแต่ละตัวหรือว่าแต่ละเทคนิคเนี่ยมันทำให้ออกมาได้หลากหลายจากคนที่ไม่ได้อินกาแฟขนาดนั้นกลายเป็นหลงไหลไปเรียนตอนนี้ไปเรียนชิมเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะรู้สึกว่ามันสนุกเพราะว่าบางทีกาแฟเนี่ยกินไปแล้วกลายเป็นชาได้
อืม ครับ ครับ อืม
นะในพวก specialty หรือว่าเทคนิคที่ทำออกมาเนี่ยรสชาติก็แตกต่างกันมันเลยทำอย่างที่พี่น้ำหวานบอกว่าตอนนี้ผู้บริโภคหลายคนเขามีองค์ความรู้
ครับ ครับผม
ใช่แล้วเขาก็ตามหาโจทย์นั้นซึ่งตรงนี้ก็ตอบโจทย์ได้
อืม
ทุกอย่างเลยจบที่เดียวครบวงจร
โอเคเห็นว่าตัวนี้ได้รับรางวัลมาด้วยเหรอครับคุณกิฟต์ครับ
ค่ะก็ตัวนี้นะคะเป็น Cafe Crema นะคะกับอีกตัวหนึ่งค่ะ Espresso Angelo สอง blend นี้นะคะเพิ่งได้รับรางวัล Superior Taste Award นะคะซึ่งเป็นรางวัลที่มีผู้เชี่ยวชาญนะคะด้านกาแฟเนี่ยมาให้คะแนนจากหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะนอกจาก2 blend นี้ค่ะจะมีรางวัลในระดับนานาชาติมาการันตีเรื่องของรสชาติแล้วนะคะ2 blend นี้นะคะยังเป็นรสชาติที่ขายดีติดอันดับตลอดกาลของบอนกาแฟด้วยนะคะฉะนั้นเมื่อสักครู่ที่คุณหมอเจี๊ยบพูดมาว่าหลายๆร้านเนี่ยอาจจะยังไม่แน่ใจว่าจะเริ่มจากไหนดีเพราะว่าเรามี
ครับ
blend เยอะมากนะคะก็ขอแนะนำ2
อือหือ
blend นี้ค่ะไปลอง test กันได้รับรองไม่ผิดหวังค่ะ
อ่าโอเคก็ไปลอง test กันได้ที่บูธ C1 อ่ะเดี๋ยวตอนนี้คุณปิ้นพร้อมแล้วก่อนที่เราจะไปชิมเมนูสุดพิเศษของทางคุณปิ้นกันเดี๋ยวจะให้คุณน้ำหวานฝากทิ้งท้ายอะไรสักหน่อยครับเกี่ยวกับอยากจะแนะนำทำความรู้จักให้คนรู้จักกับบอนกาแฟมากยิ่งขึ้นครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะจริงๆเนี่ยเรามาร่วมงาน Coffee Fest ทุกปีนะคะ
ใช่ครับ
สิ่งที่เราเห็นแล้วเราก็ดีใจเนาะก็คือว่าเราเห็นว่ามีคนที่สนใจรักกาแฟหรืออย่างหมอเจี๊ยบเนี่ยค่ะเข้ามาแล้วออกยากเนี่ยมาอยู่รวมตัวกันอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่หวานอยากฝากไว้เนาะก็คือว่าอยากให้ทุกคนนะคะทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับกาแฟร่วมกันพัฒนาแล้วก็ยกระดับวงการกาแฟขึ้นไปอีก
อือหือ
นะคะแล้วก็อยากจะฝากสำหรับบอนกาแฟนะคะคือว่าอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะที่เป็นคอกาแฟอยากเรียนเชิญไปที่บูธค่ะเพื่อไปดูว่า
ครับ
ครั้งนี้เรามีอะไรใหม่ๆมานำเสนอ นะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะ 29 ปีบอนกาแฟเนาะใกล้จะ 30 แล้ว
ครับผม อ่า
หวานเชื่อว่าเหมือนผู้หญิงวัย 30 เนาะจะต้องมีของอะไรใหม่ๆออกมาแน่นอนนะคะเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นอยากให้ช่วยติดตามกันค่ะ
ครับ อ๋อ ครับผมได้ครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณ คุณน้ำหวานนะครับผมหมอเจี๊ยบแล้วก็คุณกิฟต์มากนะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง3ท่านอีกครั้งหนึงครับเดี๋ยว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลงไปนั่งพักสักครู่ก่อนเราจะยกเวทีนี้ให้กับคุณปริ้นเขาได้โซโล่กันนะฮะโอ